ธรรมชาติให้ความสงบ ผู้คนจึงแสวงหาความสงบในการท่องเที่ยวไปตามที่ต่างๆ ต่อไปจะเป็นการกล่าวถึงสิ่งที่ต้องเตรียมในเป้ในกระเป๋า ต่อไปจากคลิปที่แล้วที่คงค้างอยู่คือหมวด ยารักษาโรคดังต่อไปนี้
12 แปรงสีฟัน ยาสีฟัน 13 ด้ายขัดฟันหรืออื่นๆ 14 สบู่หรือยาน้ำยาล้างจาน 15 ทิชชู่ 16 น้ำหมักชีวภาพใช้แก้ผื่นคันได้ 17 ยาประจำตัว หรือผู้ที่อยู่ในวัยเจริญพันธุ์
ต้องใช้
18 มะขามเปียก ใช้ระบายท้อง 19 ผงเกลือแร่ ใช้ดื่มเวลาที่เหนื่อย หรือแก้กระหายน้ำได้
พระธุดงค์ เวลาเป็นมาลาเรีย ท่านจะฉันน้ำปัสสาวะของตนเองเพื่อให้หายจากโรคมาลาเรีย เกี่ยวกับอาหาร สิ่งที่จำเป็นก็คือน้ำ ส่วนอาหารอื่นๆ ควรเป็นของแห้ง ที่มีลักษณะเบาแต่บาน อย่างเช่น ข้าวคั่ว ข้าวตู บะหมี่สำเร็จรูป เป็นต้น แต่ถ้าหากว่าไม่ต้องการจะ หนัก ก็เตรียมภาชนะ เพื่อจะไปขออาหารจากชาวบ้าน เพราะว่าถ้าไม่พกพวกข้าวสารอาหารแห้งไป ก็จะเบาทำให้เดินทางได้สะดวกยิ่งขึ้น 3. ช้อน ช้อนใช้กินอาหาร และขุดดินเพื่อขับถ่ายด้วย 4. จาน 5. มีด มีดมีปลอกหุ้มจะดีกว่า มีดที่เปลือย 6. กรรไกรพลาสติกเล็กๆ 7. น้ำตาล 8. เกลือ 9. หนังยางและถุงพลาสติก 10. กาน้ำ เป็นต้น ปัจจุบันเป็นยุคที่ เทคโนโลยี ล้ำหน้าสำหรับผู้หญิงที่พักตามวัด หากนำหม้อข้าวไฟฟ้าใบเล็กๆติดตัวไปแทนกาน้ำก็จะทำให้สะดวก สิ่งอื่นที่น่าจะนำติดตัวไป ก็คือไม้ขีดไฟ ไฟแช็ก เทียน หรือไฟฉายพร้อมถ่านไฟฉาย ปากกาดินสอยางลบ
สมุดบันทึกเล่มเล็กๆ สิ่งที่บอกเวลาได้ แต่ไม่ควรพกสิ่งที่มีค่าติดตัวไป สิ่งสำคัญที่ยืนยันตัวตน อย่างเช่นในสมัยก่อนเวลาพระท่านไปธุดงค์ในป่าเนี่ย ถ้าหากว่าไม่มีใบ สุทธิบัตรของนักบวช บางทีจะถูกหาว่าเป็นคอมมิวนิสต์เป็นต้นนะคะ ก็เป็นอันว่า เป็นการสรุปสิ่งของที่ต้องเตรียมตัวไปพักแรมในป่า แต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็ส่วนมากไม่ได้เข้าไปในป่าลึกๆ ก็มักจะ ตามวัดตามวาเป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นจึงไม่ได้จำเป็นต้องใช้ มีด <laughs> ที่จะต้อง ยาวเป็นมีดสปาร์ตาสำหรับที่จะ เข้าไปตัด พงหญ้าพงหนาม
ควรติดเอาสิ่งที่ทำให้อบอุ่นไปด้วยดีกว่า
เคยมีเรื่องที่เล่าที่ว่า หลวงปู่เอม หลวงตาเอม ที่เป็นเจ้าอาวาสวัดใน หัวหิน ท่านเป็นชาวเขมร แล้วก็เดินทางเข้ามากรุงเทพในสมัยที่การคมนาคมยังไม่ได้สะดวกสบายเหมือนสมัยนี้ ท่านเข้าป่ามาท่านก็อยู่ได้
ด้วยการฉัน
ยอดต้นไม้ยอดใบไม้ ท่านก็มาถึงกรุงเทพจนได้ ความยากลำบากในทางธรรมะถือว่า ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เลวร้าย จะทำให้เกิดความอดทนเพื่อที่จะได้ เรียนรู้ธรรม
การปฏิบัติธรรมนั้นต้องททท คือทำ ทำ ทำ และทำทันที จึงจะประสบผล
ในสวน ให้หอมอบอวนสู่ชน จงสบสิ่งหวัง ให้สมตั้งใจ ให้คลายมองมน